สวัสดีค่ะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่ 7 เป็น 7.1 นะคะ เพราะว่าสูตรที่ 7 ของเราไม่เข้ามาแล้ว 2 งวด ก็เลยทำการเอาออกแล้วก็เอาสูตรใหม่มาแทนนะคะ เป็นสูตรที่ 7.1 นะคะ สูตรนี้ เรามาเริ่มกันด้วยที่ 2 ตัวท้าย 2 ตัวล่าง 2 ตัวล่างนะคะ เอามาคำนวณบวกด้วย 6 คงที่ ได้เท่าไหร่ ก็จะมาบวกด้วยอีก 4 คงที่นะคะ ยกตัวอย่างงวดนี้นะคะ 5 6 แล้วก็ใช้หลักหน่วยนะคะ 6 บวก 6 6 บวก 6 เท่ากับ 12 แล้วก็ใส่ 2 เป็นตัวแรกนะคะ บวกด้วย 4 คงที่ก็จะได้เท่ากับ 6 4 บวก 4 2 บวก 4 เท่ากับ 6 นะคะ เลขที่ออกก็คือ 272 กับ 18 นะคะ เลขที่เข้าก็คือ 2 กับ 6เลขที่เข้าก็คือเลข 2 ตัวเดียวนะคะ งวดต่อมาก็คือเอา 8 นะคะ บวก 6 เท่ากับ 14 บวกด้วยอีก 4 คงที่เท่ากับ 8 นะคะ เลขที่ออกก็คือ 579 กับ 14 เพราะฉะนั้น 4 เข้า งวดต่อมา 4 บวก 6 4 บวก 6 คงที่ได้เท่ากับ 10 ใส่ 0 บวกด้วย 4 คงที่ได้เท่ากับ 4 เลขที่ออกก็คือ 972 97245 เลขที่เข้าก็คือ 4 นะคะ งวดต่อมา 5 บวก 6 เท่า 5 บวก 6 เท่ากับ 11 บวก 4 คงที่เท่ากับ 5 นะคะ เลขที่ออกก็คือ 861 อันนี้ 861 861 เพราะฉะนั้นก็ 1 1 เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย 5 ไม่เข้า งวดต่อมา 7 7 บวกด้วย 6 คงที่เท่ากับ 13 บวกด้วย 4 คงที่เท่ากับ 7 นะคะ เลขที่ออกก็คือ 517 กับ 29 นะคะ ส่วนงวดนี้ อันนี้งวดนี้งวดวันที่ 16/64 16/7/64 นะคะ เลขที่ออก เลขที่คำนวณได้ก็คือ 9 บวก 6 เท่ากับ 15 บวกด้วย 4 คงที่เท่ากับ 9 นะคะ ของสูตรนี้ สูตรที่ 7.1 นี้นะคะ ก็คือจะได้ 5 กับ 9 นะคะ ขอฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อมด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ